ค่ะช่วงนี้นะคะประชาชนเนี่ยเริ่มออกเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่กันแล้วนะคะก็ทำให้การจราจรในถนนสายหลักสายรองเริ่มติดขัดแล้วค่ะด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจดูแลประชาชนค่ะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกการจราจรควบคู่ไปกับมาตรการการป้องกันโควิด -19 ค่ะ ไปกันที่จุดบริการประชาชนหมวดการทางบางประอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ได้ลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดกำลังรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกประชาชนในช่วง7วันอันตรายจัดการจราจรให้มีความคล่องตัวเพื่อลดอุบัติเหตุทางเส้นทางสายหลักและก็สายรองค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะก็ออกตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจร่วมป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะที่พื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่ปฏิบัติงานตั้งจุดตรวจร่วมบนถนนสายหลักแล้วก็ถนนสายรองทั่วทั้งจังหวัดค่ะก็ได้แก่ถนนศรีนครินทร์เทพรัตน์นะคะบางนาตราดถนนสุขุมวิทถนนสุขสวัสดิ์ถนนเทพารักษ์และตั้งจุดตรวจด่านชุมชนในเขตอบต.หรือหมู่บ้านพร้อมทั้งดำเนินการควบคู่ไปกับการป้องกันเฝ้าระวังโควิด -19 นะคะเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนด้วยค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนายพูนทรัพย์สมบูรณ์ปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้มอบอาหารน้ำดื่มเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่จุดตรวจหลักบริเวณหน้าห้างไทยวัสดุตำบลโสธรและจุดบริการประชาชนหน้านิคมขนมจีนตำบลคลองนครเนื่องเขตซึ่งทั้งหมดจะเป็นจุดที่มีพี่น้องประชาชนเดินทางผ่านเส้นนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่พร้อมเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดและขอความร่วมมือประชาชนใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ
ไปดูที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างนะคะที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาบ้านบึงค่ะนายวิวัฒน์มหาผลสิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดโครงการศูนย์อาชีวะอาสาเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2565 โดยปีนี้นะคะวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์และบริการซ่อมแซมรถยนต์รถจักรยานยนต์ก่อนเดินทางแก่ประชาชนค่ะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางโดยจังหวัดชลบุรีนั้นนะคะถือเป็นทางผ่านสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะดังนั้นจึงจะต้องมีการวางแผนการเดินทางแล้วก็ตรวจสภาพรถยนต์ให้พร้อมด้วยค่ะ
ไปกันที่ริมถนนสายทับมาเขาโบสถ์จังหวัดระยองค่ะ พันตำรวจเอกอภิชนันท์วัฒนวรางกูล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง ได้เปิดจุดบริการประชาชน เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางการจราจร โดยมีนายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ได้นำหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ พร้อมทั้งมอบน้ำดื่มให้กับผู้ใช้รถ และรณรงค์ให้ทุกคนขับขี่ด้วยความปลอดภัย ภายใต้หัวข้อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ
ปิดท้ายกันที่บรรยากาศของจังหวัดสระแก้วนะคะ จังหวัดสระแก้วค่ะ นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ก็เปิดศูนย์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พร้อมระบุว่าสระแก้วเนี่ยเป็นจุดตรวจหลักจำนวน 24 จุด จุดบริการ 45 จุด และด่านชุมชนจำนวน 491 จุดค่ะ ก็บังคับใช้กฎหมายจราจรเพื่อลดพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ โดยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากรถจักรยานยนต์เนี่ยขับขี่ไม่สวมหมวกนิรภัย เมาสุราและขับรถด้วยความเร็วค่ะ